เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชอบอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ เดือนกันยายนนะครับ 2564 นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับมานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทางร้านอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับ ก็ได้รีวิวเป็นร้านแรกเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ Marcool นะครับ6-24นะครับคูณ50 SF FFP นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับผมสินค้าของแท้ 100% นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ รีวิวเส้นเล็งนะครับของแต่ละระยะนะครับของระยะที่ 25 เมตร 50 เมตรนะครับผมจะรีวิวยิงให้ดูด้วยนะครับโดยใช้ปืน CZ 457 อเมริกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับยิงให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆโอเคนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ กำลังขยายของเขาจะอยู่ที่6ถึง24 เท่านะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ มองได้ไกลถึง 200 เมตรนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผม ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับจับกระชับมือนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทาง บริษัทนะครับแถมให้ฟรีนะครับจะเป็นวงล้อปรับหลานะครับผมตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับถอดได้นะครับนี่นะครับผมหากท่านไหนชอบก็ใส่เข้าแบบนี้นะครับผม จะมีปุ่มล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมใช้หกเหลี่ยมขันนะครับ สองตัวนะครับนี่นะครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมท่านไหนคิดว่าไม่สะดวกก็ถอดออกได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นท่อ 30 มิลนะครับหน้าเลนส์จะอยู่ที่ 50 มิลนะครับมุมมองจะกว้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับยิงไกลได้นะครับผม โอเคนะครับแถมฝากระดกหัวท้ายนะครับพี่ๆนะครับผม การปรับนะครับบนล่างซ้ายขวานะครับจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับผมตัวนี้จะมีแถมตัว ขันนะครับ นี่นะครับแถมให้นะครับขันปรับ set zero นะครับแถมให้อีกหนึ่งอันนะครับพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของของแถมนะครับผมก็จะมีนะครับผมขาจับรางนะครับตัวนี้จะเป็นของ Marcool แท้เลยนะครับนี่นะครับอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับสกรีน Marcool แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับผม น็อต spare แถมให้อีก2ตัวนะครับประแจ L แถมให้นะครับครบพร้อมใช้นะครับพี่ๆนะครับผมผ้าเช็ดเลนส์ผืนใหญ่ๆของ Marcool Optic เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นก้านปรับซูมนะครับก้านช่วยปรับซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมแล้วก็แถมคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับพี่ๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเวลาออกแดดจ้าๆนะครับจะเป็นท่อลดแสงนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมท่านไหนที่ออกแดดจ้าๆก็แนะนำเลยนะครับจะช่วยถนอมสายตาของท่านได้เยอะมากนะครับตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับผมรีวิวไว้นะครับในระยะที่ 25 เมตร แล้วก็ 50 เมตรนะครับพี่ๆนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับตอนนี้ก็จะอยู่ที่เป้าระยะที่25 เมตรนะครับพี่ๆนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ซูมไปที่6เท่านะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับผมเส้นเล็งก็จะลักษณะดังภาพเลยนะครับตอนนี้ ระยะจะอยู่ที่25 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ซูมไปที่10เท่าพอแล้วนะครับพี่ๆนะครับผม เพราะว่าถ้าโฟกัสที่เส้นเล็งนะครับเขาจะไม่โฟกัสที่ตรงเป้านะครับพี่ๆนะครับเขาไม่สามารถโฟกัสทั้ง2แบบได้นะครับพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูนัดแรกกันนะครับ เล็งไปที่จุดแดงตรงกลางนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับพี่ๆนะครับผม เข้าเป้าตรงเลยนะครับเดี๋ยวผม จะซูมนี่นะครับผม เดี๋ยวย้ำไปอีกนัดหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่25 เมตรนะครับ โฟกัสที่เส้นเล็งนะครับ โอเคนะครับ ย้ำไปอีกนัดหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม เข้าจุดเดิมเลยนะครับพี่ๆนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมกลุ่มสวยมากนะครับพี่ๆนะครับผมโอเคนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นในส่วนของ25 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ50 เมตรกันนะครับพี่ๆนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ Marcool ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตอนนี้ระยะจะอยู่ที่50 เมตรนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ตอนนี้ซูมไปที่6เท่านะครับเดี๋ยวซูมไปให้ดูนะครับซูมขยายเยอะๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับว่าระยะ50 เมตรจะยิงโดนไหมนะครับ เล็งไปที่จุดตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม นั่นนะครับผม ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับผมได้เห็น2ระยะกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะ50 เมตรนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ในส่วนของเส้นเล็งนะครับก็สวยงามนะครับคมชัดมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมองได้ไกลถึง200 เมตรนะครับผม สินค้านะครับราคาจะอยู่ที่นะครับ 3,750 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 3,750 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับโอเคนะครับสินค้ามีประกัน30 วันนะครับหากเสียภายใน30 วันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับทางร้านยินดีตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ